สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันกับบ่าวนุกโคกไฮ่นา มื้อนี้ก็มากรีดยางครับในช่วงประมาณ โมง หนึ่งโมงตรงพอดีหนึ่งโมงเช้า อ่าเพิ่งสิกรีดแล้วเมื่อกี้นะครับ ใช้เวลากรีดประมาณ ชั่วโมงกว่าชั่วโมงสิบนาทีนะครับขณะนี้ก็เวลาแปด นาฬิกาสิบนาที ของวันที่ ยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะพี่น้อง นะครับยางเพิ่งกรีดแล้วครับอันนี้ถือว่าเป็นมีดแรกเนาะพี่น้อง นะครับ ถือว่าเป็นมีดแรกมาเบิ่งการหยดของยาง กรีด ยางช่วง โมงกว่าๆนะครับ สวนผมนี่ยาง มีประมาณสี่ร้อยครับพี่น้อง สี่ร้อยก็กรีดบ่เบิดดอกครับเพราะว่าบางต้นมันก็ ตายหนึ่งไปเนี่ยนะครับ ก็เลยได้กรีดอีหลีก็ประมาณสามร้อยกว่าครับ อ่ามาเบิ่งครับ เพิ่งกรีดแล้วเมื่อกี้แล้วก็ กลับมาย่างเบิ่งปรากฏว่า อ่าอันนี้มีดแรกครับ ใกล้เต็มแล้วได้เครื่องแล้วครับ อ่าได้เครื่องแล้วเดี๋ยว หลังจากที่ผม กรีดไปประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงเนาะประมาณสามชั่วโมงจนฮอด แปะๆเที่ยงพี่น้องอ่าค่อยสีมาทายทำให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่า อ่า พอถึงเวลาหยอดน้ำกรดแล้วยางมันสิหลายสิหน่อยส่ำใดกรีดมีดแรก ครับนี่ก็มาเบิ่งการหยดของยางเนาะพี่น้องเนาะ ทายการหยดของน้ำยางให้เบิ่ง นี่ นี่ครับนะ ที่จริงเป็นมีดที่สองครับแต่ว่า มีดแรกอีหลีที่กรีดเนี่ยผม ได้วางไว้พื้นไว้แล้วนะครับ จึงถือว่าในโปรนี่คือบ่มียาง ถือว่าเป็นมีดแรกเลยนะ นี่ครับ ฮอยกรีดต้นยางผมก็ค่อนข้างสิเจริญเติบโตดีพี่น้อง นะครับ นะเพราะว่าปีนี้มัน สวนผมนี่มันเป็นดินค่อนข้างที่สิ เป็นดินร่วนจังหน่อยนะครับ หน้าแล้งก็ให้น้ำ ให้น้ำสม่ำเสมอครับ เอาแผงโซลาร์เซลล์ดูดน้ำใส่ อ่านี่มีดแรกในโปนะครับมีดแรก นอกโปก็เป็นเป็นมีดที่สอง อ่านี่ครับ อ่าหลังจากกรีดแล้วประมาณชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งเนาะผมก็กลับมา ถ่ายให้เบิ่งอ่า ซุ่มที่กรีดไปตั้งแต่เช้าๆหนึ่งโมงกว่าๆอันนั้น เบิ่งการไหลของน้ำยางพี่น้องสำหรับมื้อ อากาศรู้สึกว่าสีครึมๆจังหน่อยนะครับ หน้าหนาวอากาศครึมๆการหยด ผมครับหมองว่าง ถือว่าน้ำยางก็ใช้ได้ครับพี่น้องส่วนส่วนหลายเนาะเนี่ยคือจ้างต้นนี่ก็เป็นต้นที่ มันหนาตายครับมันตายหนึ่ง ได้ สามสี่ปีแล้วตายหนึ่ง ผมก็หยุดกรีดครับพี่น้อง ถึงกรีดไปมันก็บ่มีน้ำยาง ให้หยุดพักจังหน่อยก่อน ให้เปลือกมันแข็งๆจังหน่อย อ่านี่ครับ มีดแรก น้ำยางก็ถือว่า ไหลดีครับพี่น้อง เนี่ยกรีดในช่วงในช่วงหนึ่งโมงเช้า อ่าไหลดี เบิ่งตอนที่ผม สีมาเปลี่ยนโปรยางเนาะพี่น้อง ผ่านไปประมาณจาก สองชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งครับพี่น้องผมก็สีมาเปลี่ยนโปรยาง เพราะว่า ช่วงหนานี่น้ำยางมันเต็มครับหลายโปรเต็ม อ่าช่วงเปลี่ยนโปรยางผมก็สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกว่ามันเต็มจากโปรครับเช้านี่ กรีดยางเลยผมสิกรีดเฉพาะช่วงเช้าครับ นะคันมือได้แดดออกก็สิกรีด เวลา หกนาฬิกา สามสิบนาทีประมาณหกโมงครึ่งพี่น้อง หนาหนาวมากแต่เช้าบ่ได้ นะครับสิบ่กรีดยังกลางคืนสำหรับยางผม อ่านี่ครับมีดแรก ก็ถือว่าไหลดีครับนานี่ก็ สวน ผู้อื่นก็คือสีคือคือกันถึงจังใดบ่ครับมันก็แล้วแต่ อายุของยางน้ำเนาะเนี่ยไหลดี เนี่ยผ่านไปแค่ชั่วโมงเดียวก็ได้เกือบครึ่งเลยพี่น้อง นะครับ การกรีดลักษณะการกรีดผมสิกรีดมือเว้นมือครับพี่น้อง อ่าสาเหตุที่กรีดมือเว้นมือก็เพื่อว่าหนึ่ง ความเข้มข้นของน้ำยางครับ ความเข้มข้นของน้ำยางก็สิต่างกัน สองก็คือ ยางเฮาได้พักเต็มที่ครับพี่น้องเพราะว่า ให้เวลาในการสร้างน้ำยางในประมาณ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะพี่น้อง ถือว่าน้ำยางมีคุณภาพบาดนี้ต้นยางเฮากะ บ่ การลนกะลดลงครับ ลดซาลงบ่แม่นลดลงซาลงจังหน่อย ยืดอายุการกรีดได้ เพราะว่าแห้งกรีดดูปานใด การสูญเสียน้ำ ก็ตามมาคือกันครับพี่น้องนะ เฮ็ดให้ ต้นยางบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะ ก็มีวิธีกรีดก็แล้วแต่สวนครับพี่น้อง นะ บางท่าน บางคนก็กรีด สองพักหนึ่งก็มีกรีดสามพักหนึ่งก็มี นะครับแต่ว่าผมเคยกรีดแล้วแบบสองพักหนึ่ง สามพักหนึ่งนี่ผมก็เคยกรีดครับ น้ำไหลดีครับพี่น้องแต่ว่าน้ำยางมันบ่เข้มข้นบานี้ยางกับตายหนึ่ง ค่อนข้างเลยสิตายหนึ่งเร็วครับ ผมก็เลยมาเปลี่ยน ใส่วิธีนี้นะครับ กรีดมือพักมือดีกว่าซึ่งกรีดมาแล้ว ประมาณสามปีแล้วพี่น้องที่กรีดมือพักมือ อ่า ก็คือเห็นนี่แหละครับผม ครับก็เลยได้สิอยากแชร์ประสบการณ์ นะครับการกรีดยาง มาแชร์กับพี่ๆน้องๆเนาะไผมี สิ่งดีๆนะครับความรู้ดีๆสิแนะนำกันก็ยินดีครับขอขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าเลยละครับผม ครับลืมบอกไปว่ายางผมนี่อายุ ประมาณกรีดมานี่อายุประมาณสิบสี่ปีเลยพี่น้อง อายุยาง ประมาณสิบสี่ปีเนาะ ถือว่าต้นสมบูรณ์ครับผม เบิ่งต้นสูงนะครับ ใหญ่ ขายไม้ยางก็สิคือสิ ราคาก็สิบ่ดีบ่ คันแม่นขี้ข้านกรีดแล้วเนาะพี่น้อง นี่ครับ อ่ามันเป็นการไหลของน้ำยางแต่ละต้นละต้น ในช่วงหน้าหนาวพี่น้องนี่ครับ มีดเดียว แค่ชั่วโมงกว่าผ่านไป เครื่องแล้วพี่น้องนะครับ เครื่องเรียบร้อยแล้ว เอาจังไรกะ เอาการผลผลิตในช่วงหน้าหนาวมาให้เบิ่งนะครับการกรีดวิธีกรีดของผมนะครับ เป็นความรู้ ซึ่ง บ่เป็นประโยชน์กับ ท่าน ผู้รับชมก็ บ่หน่อยก็ต้องหลายละพี่น้อง บางคนก็ยังตัดสินใจบ่ได้ว่าสิกรีดแบบใด นะครับหรือผลผลิตในช่วงนี้ มันคือของผู้อื่นบ่นะครับ อันนี้เก่าของผมมาให้เปรียบเทียบเบิ่งถึงแต่ละส่วนกับบ่คือกันเนาะพี่น้อง ครับพี่น้องผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งพี่น้อง มาเบิ่งว่า ยางเศร้าไหลไปนะครับตั้งแต่กรีดไป นะครับก็ปรากฏว่ายัง หยดไปเรื่อยๆครับพี่น้องแต่ว่ากระซาลงหลายเติบ อันนี้ก็ถือว่า เกือบ เต็มแล้วครับกายเครื่องมาหลายเติบพี่น้อง หลังจากชั่วโมงหนึ่งผ่านไปเดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นกันครับ นี่ที่ว่าเป็นยางมีดแรกเนาะพี่น้อง ของการกรีดในช่วงโมงหนึ่งโมงประมาณหนึ่งโมง อ่านี่ก็เกือบเต็มครับยังบ่พอได้เปลี่ยน อ่า มีดแรกของมือนี่เลยแหละครับเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยผมแกะออกจากโป๊แล้วพี่น้อง อันนี้ก็ได้เครื่องนึงก็ยังยศอยู่ครับผม อ่า อันนี้ก็ได้เครื่องนึงครับพี่น้อง เนื่องจากว่าผมกรีดเป็นบางต้นครับบางต้นที่มัน ตายหนึ่งผมก็บ่กรีดพี่น้อง อ่าอันนี้ก็ยังหยดไปเรื่อยๆครับ แต่ว่ากระซ่าลง ยังบ่ถึงเครื่องครับโปนี่ อ่าเบิ่งโปอื่นๆพี่น้องอันนี้บ่ได้กรีดนะครับที่ผมยางพัน อ่า นี่ครับ อันนี้ก็แปะเต็มครับโปนี่ อ่าก็ยังหยดอยู่ครับ ผ่านไปชั่วโมงครึ่งของการกรีด สำหรับเสาร์นี้ อ่า เบิ่งกันเห็นกันจ้าๆไปเลยกรีดยางยามเช้า สองโมงหนึ่งสิเป็นยังไงน้ำหนาว อ่าอันนี้ก็ ถือว่า กายเครื่องขึ้นมาหลายเติบพี่น้องครับก็ยังหยดต่อไปเนาะ อ่า เบิ่งว่าผมสิได้เปลี่ยนจากโป๊ะมือ นี่ได้เครื่องนึงครับพี่น้อง อ่าได้เครื่องนึงแล้ว นี่กายเครื่องแล้วครับผม นิดเดียว ยังหยดอยู่ครับ นี่ก็กายเครื่องเกือบเต็มแล้วครับผม การหยดก็ยังถือว่าแห้งอยู่ครับ ยังถือว่าเร็วอยู่ มีโอกาสเต็มครับโปนี่อีกจักชั่วโมงหนึ่ง โอกาสไหลของน้ำยางยังแห้งอยู่ อ่า นี่ก็เกินเครื่องมาหน่อยนึงครับผม เนี่ย นี่ครับอันนี้ก็ถือว่ายังไหลลวงดีอยู่ กายเครื่องแล้วครับ กายครึ่งหลายโปแล้ว นี่ก็เครื่องนึงแล้วครับนี่ อืม อ่า อ้าวโปนี่ใบ ใบยางปก มีดเดียวครับพี่น้อง อันนี้ต้องเปลี่ยนครับผม มีดนี่ นี่โปเก่ามัน นี่ถือเป็นมีดแรกนะครับเพราะว่าผมเอาโป๊ะเปล่าเนาะว่าง ไหลยังแห้งป่านนี้นี่ต้องเปลี่ยนครับผมบ่เปลี่ยนบ่ได้ หลุดแน่นอน นี่ครับ อ่า อ่าวางไว้ครับ นี่ เปลี่ยนไปโป้หนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง โป้นี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนครับได้เครื่องหนึ่ง อ่าอันนี้ยังบ่พอเปลี่ยน โป้นี่ก็เกินเครื่องแล้วครับผม นี่ครับ เกินเครื่องแล้ว อ่าเปลี่ยนบ่เปลี่ยนก็ต้องเบิ่งการไหลแหละพี่น้อง ว่ามันไหลแห้งไหลซ่าไหลคอยไหลเร็ว อันนี้ ก็แปะเต็มครับตัวนี้ มีดเดียวแปะเต็มแต่ว่าการไหลซ่าลงแสดงว่าบ่ต้องเปลี่ยนครับ อ่าไปเบิ่งต้นอื่นกัน ต้นนี้ก็ เกือบเต็มปากแล้วพี่น้องยังไหลแห้งอยู่ครับ ยังไหลแห้งอยู่แสดงว่าต้องเปลี่ยนครับผม บ่เปลี่ยนนี่ต้นแน่นอนเดี๋ยวหาโปเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนโปครับ นี่ เปลี่ยนโปเรียบร้อยเปลี่ยนไปสองโปแล้ว โปนี่ได้ครึ่งนึงครับได้ครึ่งนึง โปนี่ก็เกินครึ่งแล้ว สิเปลี่ยนบ่เปลี่ยนต้องเบิ่ง การไหลความเร็วของน้ำยางนะถือว่ายังไหลลวงอยู่ครับนี่ แต่ว่ายังผมสิบ่เปลี่ยนครับปูนี่ คิดว่าน่าสิบ่ล้น ว่าน่าจะบ่ล้น โอเค ปูนี่ ใกล้เต็มแล้วครับ แต่ว่าบ่น่าสิล้นครับปูนี่บ่เปลี่ยน นี่ก็ บ่น่าสิล้นครับแปะเต็มแล้ว โปนี่ก็ นี่ขี้ยางเก่าเมื่อวานเลยครับนี่มีดแรกอันนี้เป็นมีดสองเนาะแต่ว่าถือเป็นมีดแรกสำหรับโปนี่ ยางยังไหลแห้งอยู่ครับ ผมว่า น่าสิ น่าสิเปลี่ยนครับโปนี่ ไหลแห้งอยู่เดี๋ยวหาโปเปลี่ยนครับ บ่มีโปเปลี่ยนผมสิเอาไปเทใส่ต้นที่ ผมคิดว่ามันสิบ่เต็มเนาะ เทใส่โป ต้นนี้ได้เกินครึ่ง แต่ว่าก็ยังไหลอยู่ อ่ะเปลี่ยนต้นหน่อย เปลี่ยนใส่ต้นน้อยมันไหลซ่าแล้วครับต้นน้อย เทลงไปเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ เอาตัวนี้ไปว่างไว้คือเก่าครับบัดนี้ บ่น่าสิล้นครับบัดนี้ เพราะว่าการไหลก็ยังบ่ถือว่า รวดเร็วปานใด นี่ เอาโอเคไปเบิ่งต้นอื่นต่อไป ผม เพิ่งเปลี่ยนได้สามโปะ ต้นนี้ผมเปลี่ยนแต่เมื่อเช้านี่ครับนี่ ตัวนี้มันผมยามันล้น เทใส่ตัวมื้อเช้านี่มันล้นเร็วครับต้นนี้มันไหลเร็ว นี่ครับถือว่าเต็มโปะอันนี้เป็นโปะที่สองเนาะสำหรับมือนี้ นี่ครับ ยังไหลดีคือเก่าครับพี่น้อง คิดว่าน่าสิเต็มสองโปะครับต้นนี้ นี่ก็เกินครึ่งแล้วครับน้ำยาง นี่ยังบ่พอครึ่งอยู่ครับพี่น้อง ต้นนี้มันอยากสิตายหนึ่งจังหน่อย เลยไหลสา ต้นนี้ ต้นนี้นี่น้ำยางยังไหลเร็วอยู่ครับผม ต้องเปลี่ยนครับโปนี่ บ่เปลี่ยนนี่ไปบ่รอด ล่นแท้ๆครับ มันไหลเร็ว หาโปเปลี่ยนบัดนี้ เปลี่ยนมาพี่น้องไหลเร็วหมด มันสิล่น วางพื้นเลยครับ ผมสิมาหยอดน้ำกรดประมาณเที่ยงพี่น้อง เที่ยงน่าสิเศร้า เหลืออีกประมาณจัก สองชั่วโมง สามชั่วโมง อันนี้ค่อนข้างสิตายหนึ่งครับ เลยบ่หลายปานใด ต้นใดบ่ได้กรีดผมก็สิข้ามไปพี่น้อง อันนี้ก็ได้เครื่องหนึ่งพอดีครับต้นนี้ มาเบิ่งแถวต่อไป ผมกรีดเมื่อเช้านี่ผมกรีดทั้งเบิด หก หกแถวพี่น้อง มันสิมีประมาณสิบสองแถวผมแบ่งเครื่องเอา นะครับกรีดมือเป็นมือแต่ว่ากรีดทุกมือครับ มือเช้า มือเช้านี่กรีด ฟังทั้งขวามือฟังทั้งนี้ บานนี้มืออื่นก็พักฟังทั้งนี้มืออื่นเช้าก็ไปกรีดฟังทั้งนั้นครับ แบ่งเครื่อง หนึ่งก็คือมันยางได้พักเต็มที่มือหนึ่งสอง เฮากับบ่เมื่อยบ่ล้านะครับมีเวลาเฮ็ดงานอย่างอื่น นะผมจะกรีดจังซี่ประจำ อันนี้ก็ได้เครื่องหนึ่งพอดี โปนี่เต็มแล้วครับพี่น้อง เปลี่ยนมาประมาณสี่โปเนาะ สี่โปแล้วนี่โปที่ห้า เต็ม ยังไหลแห้งอยู่ผมก็สิเปลี่ยนครับ